สิวและฝ้าหายช้าเพราะเรามองข้ามขั้นตอนในการล้างหน้าค่ะ ในการล้างหน้าหรือทำความสะอาดหน้านี่สำคัญที่สุด จุดแรกที่จะทำให้ผิวเราอ่อนวัย จุดแรกที่จะทำให้ทาครีมสามารถลงสู่ใต้ผิวได้คือการล้างหน้าหรือคลีนหน้า การคลีนหน้าที่ดี จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นที่เรียกว่า มีนวัตกรรมที่จะซึมลงสู่ใต้ผิวและทำความสะอาดถึงใต้ชั้นผิว จึงทำให้ผิวเราสะอาดล้ำลึก แล้วก็ตัวสบู่ที่ใช้นะคะ ต้องไม่มี กลุ่มไขมันสัตว์ ก็คือกลุ่มที่เป็นกลีเซอรีนจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ และช่วยให้ผิวเราเนี่ยทำความสะอาดแล้วเนี่ยคงความชุ่มชื้น นอกจากนั้น นวัตกรรมจะทำให้เคลียร์ล้างสารตกค้างใต้ผิวได้ดีมากๆ วันนี้ทำไมเราจึงต้องมาเน้นในเรื่องของการ ล้างเป็นจุดแรก เพราะจุดแรกนี่แหละที่จะทำให้ผิวเรา ได้ ทาครีมลงหรือไม่ลงนะคะ แนะนำให้ทำเป็นฟองโฟมแบบนี้นะคะ เพราะว่าการที่ทำฟองโฟมแบบนี้จะทำให้มือกับผิวหน้าเราไม่เสียดสีกัน และก็ผิวเราเนี่ยที่มีสภาพที่บอบบาง ผิวหน้าบอบบางก็จะทำให้เขาไม่ระคายเคือง วันนี้จึงต้องมาเน้นในเรื่องของการดูแลผิวและรักษา นะคะ ดูแลและรักษาในขั้นตอนแรกเลยก็คือการคลีนหน้าทำความสะอาดหน้าเป็นที่สุดของขั้นตอนแรกสำหรับผิวที่อ่อนวัยและผิวที่ ที่ไม่อุดตันค่ะนะคะ เราจะได้ผิวที่สะอาดแล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของอุดตันแล้วก็เห็นไหมคะ ผิวจะกระจ่างขึ้นมา